สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ หลังจากผู้จัดเพิ่นโพสต์มาแบบนี้นะครับ สะเทือนวงการครับ บางคนเนี่ยก็ขนลุกนะครับ ผู้จัดบอกแบบซี่นะครับ บอกว่า 28 มีนาคม 69 วงใหม่พัชรี ปะทะโตเกียวมิวสิค ขึ้นเวทีเดียวกัน พร้อมรับความปัง ความอลังการเลยจ้า ชมฟรี ป๊าด ชมฟรีด้วยครับพี่น้องนะครับ ผู้จัดเพิ่นโพสต์มาแบบนี้นะครับ ล่าสุดเพจจวดจ้าดเนี่ย เพิ่นเอามาแปะคือกันครับ บอกว่า เลิศปังแท้ งานนี้ม่วนแน่นอน ขนลุกเลยจ้านะครับ FC เห็นจากนั้นเข้าไปคอมเมนต์น่ะเยอะมากครับ บางคนก็บอกว่าเลิศสุดๆ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าไม่ดังทำไม่ได้นะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย ใหม่พัชรีปะทะบอสบิ๊ก เกิดหยังขึ้นนะครับ บางท่านก็บอกว่าสุดๆเลยนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสถานที่ที่ไหนนะครับ อันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้บอกครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเพิ่นบอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึงนะครับ แต่ว่าหลายคนเนี่ยรอเบิ่งครับทุกท่านนะครับ หลังจากที่ผู้จัดเพิ่นจัดใหญ่จัดเต็มแบบนี้นะครับ น้อยนักน้อยหนาครับพี่น้อง ถ้าบ่ดังจริง กระแสบ่แฮงจริงเนี่ย จัดบ่ได้ครับทุกท่านนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย ชมฟรีพร้อมตีนะครับ บางคนก็บอกว่าสุดๆเลย อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเป็นปีทองของใหม่พัชรีกับบอสบิ๊กนะครับ บางท่านก็บอกว่าขนาดเปิดวงได้ 2 ปียังปังขนาดนี้นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสุดๆเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่า ฉันชอบมากใหม่พัชรีนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย เสียงต้องสูงแน่ๆเลยนะครับ ก็คือว่าใหม่เนี่ยเพิ่นร้องเสียงสูงครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสุดๆ บางท่านก็บอกว่าปัง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า คนดีมีแต่คนฮัก มีแต่คนจ้างนะครับ บางท่านก็บอกว่านั่นแหละ คนดีไปไสมาไสมีแต่คนฮักเด้อนะครับ บางคนก็บอกว่า FC ใหม่พัชรีกับบอสบิ๊กปะทะกันเนี่ยคือสิคักแท้นะครับ อันนี้ก็คักอยู่ล่ะพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าเลิศ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเยี่ยม เท่าที่อ่านเบิ่งเนี่ย หลายคนหลายท่านเนี่ยตะลึงครับพี่น้อง แล้วก็รอชมหนุ่มอ๋องนะครับ ข่าวดีมาบอกพี่บอกน้องเด้อ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ แล้วเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ